สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็มีลายสติ๊กเกอร์ลายน่ารักน่ารักเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพียงแค่ค้นคำว่าพี่เมย์ก็เจอแล้วนะคะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันได้ยินว่าที่ห้องรุ่นพี่มีนักเรียนมาใหม่เหรอ ใช่ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนน่ะ เธอแนะนำตัวเมื่อวานนี้ว่าเธอชื่อ แอนเจลิน่า เธอมาจากที่ไหนสักแห่งที่ยุโรปเนี่ยแหละ และอยากจะเรียนวัฒนธรรมของประเทศบ้านเราน่ะ และพอหลังเลิกเรียนเสร็จนะ เธอก็มาบอกกับฉันว่า ฉันหล่อมากเลย และอยากจะรู้จักให้ใกล้ชิดมากกว่านี้น่ะ และเธอก็ชวนฉันไปร้านน้ำชาหลังเลิกเรียนด้วย ก็แค่นั้นน่ะนะ ยายผู้หญิงผมทอง คิดว่าจะแย่งรุ่นพี่ไปจากฉันได้เหรอ ไม่มีทางซะหรอก โอ๊ย รู้สึกหิวจังเลย เดียนอยากกินปลาร้าสับข้างทางไปชวนเพื่อนกินดีกว่า วันนี้ยายผมทองจะต้องชะตาขาด แกคิดที่จะมาชอบรุ่นพี่ของฉันเหรอ ไม่มีทางซะหรอก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเมย์ในเกม Yandere School อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยค่ะ และมา part นี้นะคะ เราก็จะฆ่าผู้หญิงผมทองนะคะ ชื่อว่าแอนเจลิน่านะคะ ซึ่งผู้หญิงผมทองนี่นะคะ ก็จะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ และหลังเลิกเรียนนะคะ เธอคนนี้นะคะก็จะนัดรุ่นพี่ไปดื่มชากันนะคะ และเหล่านี้นะคะยอมไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องวางแผนฆ่ายายผู้หญิงผมทองนี้นะคะ โดยไม่ให้ใครเห็นเด็ดขาดเลยนะคะ ฉันจะต้องวางแผนฆ่ายายผู้หญิงผมทองนี่ โดยไม่ให้รุ่นพี่รู้เด็ดขาด เฮ้ย นั่นเด็กแลกเปลี่ยนนี่นา โอ้โห ตูดใหญ่ชะมัดเลย ยายผู้หญิงผมทอง เดินอ่อยรุ่นพี่ของฉันเหรอ เธอรอเดี๋ยวสิ มีอะไรเหรอ ฉันจะพาเธอชมสถานที่ของโรงเรียนที่สวยๆอ่ะ ไปไหม อุ๊ย ฉันอยากไป สถานที่สวยๆ เธอพาฉันไปหน่อยสิ งั้นก็ตามฉันมา แล้วอยู่ที่ไหนเหรอ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง และตอนนี้นะคะรู้สึกว่าแอนเจลิน่านะคะยายผู้หญิงผมทองนี่ ติดกับเราแล้วนะคะ นี่ฉันจะพาเธอไปอีกที่หนึ่ง เป็นที่ที่สวยที่สุดของโรงเรียนเลยนะ โอ้โห สถานที่เธอบอกว่าสวยอะทำไมไปสูงจังอะ สูงสูงและดีทำให้เธอเนี่ยจะได้รู้สึกตื่นเต้นขึ้น อุ๊ย นั่นเพื่อนรุ่นพี่นี่ เฮ้ย ตัวเองเราไปเล่นจ้ำจี้ที่ไหนกันดีอะรู้สึกว่ามีคนน่ะมาขัดจังหวะเราแล้ว ฉันว่าเราน่าจะไปห้องน้ำชายกันนะ และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่เหมาะที่เราเนี่ยนะคะ จะฆ่ายายผู้หญิงผมทองนี่ ที่นี่เหรอสวย ใช่ สวยไหมล่ะ ก็สวยดีนะ <laughs> สวยใช่ไหมล่ะ <laughs> ในที่สุดเธอก็ตกลงไปแล้ว <laughs> ไหนขอดูศพหน่อยสิ โอ้โหได้ตายคาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็ต้องกำจัดศพทิ้งค่ะ เราก็จะต้องเอาศพยายผู้หญิงผมทองนี่ไปซ่อน <laughs> ฉันก็จะไปฝังที่เดียวกับยายผู้หญิงผมม่วงนี่แหละ <laughs> และตอนนี้เดี๋ยวเรานะคะขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเพราะว่าเรานี่นะคะใส่ชุดนักเรียนเดี๋ยวคนจะสงสัยค่ะนี่ เพราะว่าเพื่อนของรุ่นพี่นี่นะคะได้เห็นเราขึ้นอยู่บนด่านฟ้านะคะนี่ไม้เบสบอลเราก็เก็บอาวุธไว้ก่อนเลย <laughs> แล้วต่อไปเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเสื้อค่ะนี่เป็นเสื้อกีฬาแทนชวบเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดมีคนถามว่าผู้หญิงผมทองไปไหน เราก็จะต้องบอกว่าเราเนี่ยเล่นกีฬาอยู่เราไม่รู้ <laughs> แผนเรานี่เยียบยลจริงๆอุ๊ยนั่นอะไรอ่ะ คงจะเป็นอาวุธใหม่ละสินะ เราก็เก็บเลยโอ้โหเราก็ได้พั่วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอายายผู้หญิงผมทองนี่แหละค่ะลากไปฝังใช่แล้วฉันจะฝังยายนี่อยู่ใกล้ๆกับ ยายผู้หญิงผมม่วงที่ชอบแย่งรุ่นพี่ของฉัน <laughs> มันนี่ น่าเสียดายแท้ๆนะเป็นนักเรียนมาใหม่แต่กลับต้องตายแบบนี้เพราะเธอนั่นแหละที่คิดจะแย่งรุ่นพี่ของฉัน โอเคและตอนนี้นะคะเมย์ก็จะทำการฝังค่ะศพยายผมทองนี่นะคะนี่ฝัง และก็อ้าว <laughs> อุ้ย จมมิดเลยอ่ะแล้วเราก็นี่ค่ะเอามานอนตรงนี้นี่ชวบออก <laughs> ไม่ตรงรูไม่ตรงรูเข้าไม่เข้าไม่ไม่นี่ต้องลากให้ตรงรูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหรู้สึกว่ายายผู้หญิงผมทองนี่จะขวกเปียกมากเลยนะคะ เรียบร้อย ไม่มีวันกลับคืนมาแย่งสามีของฉันได้ <laughs> และเราก็ไปเนียนเรียนดีกว่า อุ๊ยตายรู้สึกว่าเสื้อผ้าของฉันเปิดดินเต็มไปหมดเลย <laughs> ฉันจะต้องเปลี่ยนเสื้อ กลับเป็นชุดนักเรียนอีกครั้ง และต่อไปฉันก็จะไปบอกรักรุ่นพี่ของฉัน <laughs> รุ่นพี่ค่ะ รู้สึกว่า รุ่นพี่เนี่ยนะคะชอบมาอยู่ห้องคอมพิวเตอร์มากๆเลยนั่นไงรุ่นพี่ เฮ้เว็บไหนนะจะมีผู้ชายกล้ามโตบ้างโอ้ นี่ไงนี่ไงเว็บนี้แหละชักยังไงแล้วนะรุ่นพี่เนี่ยชอบดูแต่ผู้ชายอ้าว อาการิจังมีอะไรเหรอแต่ตอนเย็นเนี่ยฉันก็มีนัดแล้วนะ กับแองเจลีน่าน่ะไปดื่มชากันเย็นเนี่ย คือว่าเธอคงจะไปกับรุ่นพี่ไม่ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่น่าเชื่อใจได้สักคนนอกจากหนู
ก็ได้ฉันไปกับเธอก็ได้ ดีฉันจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์ครั้งนี้เราไปกินซกเล็กกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะ อย่า อย่า อย่าฆ่า อย่าฆ่าหนู ไม่ ไม่ โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในความฝันของอาการิจังนะคะ และเรานี่นะคะจะต้องตื่นให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เราตื่นขึ้นมานะคะ และตอนนี้เราก็กลายเป็นคุณครูสุดสวยแสนสุดเซ็กซี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาคุยกับคุณครูประจำห้องของอาการิจังนะคะ สวัสดีจ้า ตอนนี้ฉันไม่ว่างนะ ฉันน่ะจะคุยกับแฟนน่ะ
โอ้โหยายนี่
ไม่คิดจะสอนหนังสือเลย โอ้โห เอาแต่นั่งคุยกับผู้ชาย และนี่ทำไร
บุกสิฉันบอกให้บุกนี่ฉันเป็น carry นะฉันไม่ใช่แท้ง
โอ้โห ครูคนนี้เล่นแต่เกม ไม่เอาเวลาไปสอนนักเรียนเลย โอ้ย ฉันนี่จะต้องทำยังไงให้ฉันตื่นละเนี่ยโอ้โห และนี่นักเรียน อุ้ย เห็นฉันไหม
ไม่เห็นมั้งครับ
โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงให้เราตื่นล่ะอุ้ย หรือว่าเราจะต้องไปหาอาการิจัง ใช่ เราก็จะต้องไปหาอาการิจังนะคะ โอเค อาจจะทำให้เรานี่นะคะ ตื่นได้ และอาการิจังอยู่ไหนล่ะ อ๋อ จะต้องอยู่ที่ห้องเรียนอย่างแน่นอนเลยนะคะ พอรู้สึกว่าตรงนี้จะไม่มีอาการิจังอยู่ เราจะต้องไปที่ห้องเรียนของอาการิจังนะคะ ห้องเรียนของอาการิจังอยู่ 2/1 โอเค นั่น รุ่นพี่นี่ อ้าว เราเป็นครูนะคะ เราจะไม่มองผู้ชายค่ะ เมื่อวานนี้ฉันไปช้อปปิ้งมา ฉันได้กางเกงในจีสติงด้วยนะ
จริงเหรอเธอแล้วเธอใส่ได้ปะ
ใส่ไม่ได้อะ มันเล็กเกินไป เส้นจีสติงชอบเข้าในง่ามตูดฉันน่ะ นั่นไง เราเจอแล้วนะคะ รู้สึกว่าอาการิจังนี่นั่งอยู่คนเดียว นั่นอะไรอะ เหมือนจะ อ๋อ ให้เราเก็บ ให้เราฆ่าเยอาการิจังนะคะ โชกเข้าไปเลย โอ้ my god ภารกิจครั้งนี้ให้เราฆ่าอาการิจังนะคะ เราถึงตื่นขึ้นมา ฉันนี่ฝันร้ายประจำเลย ฉันต้องหาวิธีการจัดการกับฝันร้ายนี้ให้ได้ รุ่นพี่คะ หนูตามหาพี่ตั้งนานเลยนะคะ
โฮมรันสุดยอด
รุ่นพี่คะ ฉันคิดว่าเราควรหาเวลาอยู่ด้วยกันบ้างนะคะ
โอ้ขอโทษด้วยฉันมาหาเพื่อนๆที่อยู่ในทีมเบสบอลของโรงเรียนน่ะและเขาก็เพิ่งให้ฉันลองเล่นสักเกมดูหวัดดีเธอไม่เห็นหรือไงว่าเขามีความสามารถโซโนเขาเนี่ยนะต้องมาซ้อมกับพวกเราบ่อยๆน่ะมีคนเล่นเก่งๆอย่างเขานี่แหละจะทำให้พวกเรานี่นะไปชิงแชมป์โลกได้เลยนะ จริงด้วยอย่ามากวนพวกเราได้ไหมเนี่ยเขาก็ต้องซ้อมทีมกับพวกเราน่ะ มันไม่มีที่วางสำหรับผู้หญิงในสนามเบสบอลนี้หรอกนะ
นี่ทำไมพวกเราจะต้องมาดูการฝึกซ้อมเบสบอลของรุ่นพี่ด้วยนะน่าเบื่อชะมัดเลยอะ
ฉันเนี่ยก็แค่มาดูผู้ชายน่ะไม่ได้ดูเบสบอลสักหน่อย
ยายผู้หญิงพวกนี้มาดูผู้ชายกันเหรอ บ้าผู้ชายชะมัด และตอนนี้นะคะเราก็มีไม้หัวให้ฆ่าค่ะให้เรานี่นะคะฆ่าผู้ชายสองคนที่ชื่อว่า เลียวอิชินะคะกับเคตาค่ะซึ่งผู้ชายสองคนนี้นะคะก็จะเป็นเพื่อนของรุ่นพี่นะคะ ใช่แล้วผู้ชายสองคนนี้เป็นก้างขวางคอระหว่างฉันกับรุ่นพี่ และครั้งนี้แหละ ฉันเนี่ยจะฆ่าทั้งสองคนนี้ให้ตาย เราก็ได้ไม้เบสบอลมาแล้ว สองคนนี้ตายด้วยฝีมือฉันแน่นอน และทำไมฉันจะต้องฆ่าสองคนนี้นะหรอ สองคนนี้เป็นมารขัดขวางไม่ให้ฉันกับรุ่นพี่ออกเดทกัน และให้รุ่นพี่เนี่ยต้องมาซ้อมไม้เบสบอลบ้าบออะไรก็ไม่รู้ โอ้โห อาการิจังนี่ก็โหดสุดๆเลยนะคะเพื่อความรักของตัวเองนะคะและเธอก็ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องวางแผนค่ะให้กลุ่มนี้นะคะแยกตัวออกจากกันค่ะเมื่อไหร่จะแยกตัวออกจากกันนะฉันรอนานแล้วนะ โอ้โหรู้สึกว่าเรารอนานพอสมควรเลยนะคะอันนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะไปไหนเลยเหรอนั่น ผู้ชายผมทองกำลังเดินไปไหนนะคะ
เฮ้ยไปฉี่เสร็จแล้วรีบกลับมานะเพื่อน โอเค
และจังหวะนี้ละค่ะเดี๋ยวเราก็เดินตามผู้ชายผมเหลืองนี่นะคะเดินตามไปเลย
รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ค่อยจะดีเลยเสียวหลังแวบแป๊บๆเลยอะ
เดี๋ยวเราก็ค่อยๆย่องเลยนะคะ <laughs> คงจะเสียวหลังสินะ น่าจะรู้แล้วสินะว่าใกล้ถึงคาดแล้วนะ <laughs> ทีนี้แหละเราก็เตะไข่เลยค่ะแล้วก็ฟาดด้วยหัวต่อ ตายคาที่ชักกระแดกเลย <laughs> เป็นไงคงจะจุกไข่ตายเลยสินะ <laughs> และเราก็ลากไปเก็บ <laughs> ใครที่เป็นมารผจญในการขัดขวางความรักของฉันกับรุ่นพี่แล้วก็ จะเจอแบบนี้แหละ <laughs> เหมือนเราเนี่ยนะคะจะเจอแสงนะคะน่าจะมีของนะคะให้เราเก็บโอเค อาจจะเป็นพลั่วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลากผู้ชายคนนี้ค่ะนี่เอาไปซ่อนก่อนค่ะเอาไปอยู่ในหลุมก่อนนะคะนี้ลากไปเลย โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของก่อนนะคะ ใช่พลั่วปะ เก็บแชวบในที่สุดเราก็ได้พลั่วมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการฝังเจ้าผู้ชายผมทองนี้เลย เป็นมารผจญในการขัดขวางความรักของเรากับรุ่นพี่นี่หลุมของเธอจะอยู่แต่ในนี้แหละไม่มีตื่นแน่นอน <laughs> แล้วเราก็ลากเลยค่ะ มา ดูท่าลากของเรา <laughs> นี่โอ้โห อ่อนปวกเปียกเลยจุกเสียดแน่นที่ไข่ละสิมาเจ้าผมทองนี่นอนในหลุมนี้ ชวบ เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ ทำการกบค่ะฝังเลย รู้สึกฝนฝนตกอีก <laughs> ฝนเต็มใจให้เราเนี่ยคะ ฆ่าคนค่ะ ในที่สุด ฉันก็จัดการ เพื่อนของรุ่นพี่ได้หนึ่งคนแล้ว <laughs> ฝนตกเหรอเนี่ยฉันจะต้องรีบ กลับไปหารุ่นพี่ โอ้โหรุ่นพี่ไปกันหมดแล้วนะคะ อุ้ยวิ่งไม่ทันเลยอะรุ่นพี่ รอหนูด้วยค่ะโอ้โหฝนนี่ก็ตกหนักใหญ่เลยนะคะ สงสัยรุ่นพี่ก็จะหลบฝนแล้วก็เลิกเล่นบายเบสบอลแล้วนะคะ แล้ว ผู้ชายอีกคนนึงล่ะที่เราจะต้องฆ่า ไปไหนแล้ว หรือไปทางนี้นั่นเราเจอแล้วนะคะ นั่นเราเจอแล้ว <laughs> เหยื่อรายต่อไปของฉัน ขัดขวางรุ่นพี่กับฉันดีนัก แกก็จะต้องตายเหมือนผู้ชายผมทองนั่น <laughs> จุกเสียดไข่ตาย <laughs> ไหนขอแอบดูซะหน่อย อุ๊ย ไม่ได้อยู่คนเดียวเหรอ
ช่วงนี้ฉันน่ะไม่ค่อยได้นอนหลับสนิทสักเท่าไหร่อ่ะทำไมอ่ะ ฉันฝันร้ายนะเด็ฝันอะไรหรอ ฝันว่าฉันเนี่ยไข่หายอ่ะไม่มีสืบพันธุ์นะเซ แกต้องปลดปล่อยมั่งเข้าใจหรือเปล่า ฉันก็ว่างั้นแหละ
โอเคและจังหวะนี้นะคะเดี๋ยวเราก็รอให้เพื่อนนะคะออกจาก เคตะนะคะนั่นออกไปแล้ว และจังหวะนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวเราก็เข้าไปฆ่าค่ะนั่นเดินคนเดียวเรา <laughs> ในที่สุดก็ถึงจังหวะที่แกนี่นะจะต้องตายไปพร้อมกับเรียวอิชินี่แน่เป็นไง
โอ้จุกไข่ตายซะและเหมือนในฝันเลย
แล้วเราก็ลากค่ะโอ้โห จะมีคนมาเห็นไหมไม่น่าจะมีนะมานี่เจ้าหัวรัดมาดิโอ้โหไอผมน้อยมาเร็วๆเดี๋ยวมีคนเห็นโอ้โหตัวหนักชะมัดเลย จะมีคนเห็นไหมเนี่ย โอเค เราก็ต้องรีบๆนะคะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะก็เป็นฝนตกด้วยคนอาจจะมาดื่มชากันนะคะ โอเค เฮ้ย นี่ และที่นี่แหละก็จะเป็นหลุมฝังศพของแก เจ้าหัวเหน่งนี่ และฉันก็กรบ <laughs> โอ้โห รู้สึกว่าศพของยายผมม่วงนี่คงจะย่อยสลายไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ซะแล้ว <laughs> และไม่มีใครที่จะหยุดความรักฉันกับรุ่นพี่ได้ และรุ่นพี่ไม่ต้องไปซ้อมเบสบอลบ้าบออะไรนั่น <laughs> ในที่สุดนะคะ อาการิจังก็ฆ่าผู้ชายสองคนได้นะคะ โอเค และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องไปบอกรักรุ่นพี่ค่ะ และไปชวนรุ่นพี่เนี่ยนะคะ ไปดื่มชาจิบชากันนะคะ รู้สึกว่ารุ่นพี่ของเธอนี่น่าจะอยู่ห้องคอมพิวเตอร์นะคะ เหมือนเดิมเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ไปหารุ่นพี่ที่ห้องคอมพิวเตอร์กัน <laughs> ลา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 ฉันจะไปหารุ่นพี่บอกรักรุ่นพี่ ชวนรุ่นพี่ไปกินชา อ่าฮะ และรุ่นพี่ทำอะไร นั่งดูเว็บอีกแล้ว เบื่อจริงๆ รุ่นพี่คะ รุ่นพี่คือว่า หนูจะชวนรุ่นพี่ไปดื่มชานะคะ แล้วก็พารุ่นพี่ไปโรงแรมด้วยเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ อาการิจัง พี่กำลังยุ่งอยู่อ่ะ พี่กำลังแชทกับผู้ชายอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะ
รุ่นพี่คะ สนใจหนูหน่อยสิคะ
คือว่าพี่ไม่ค่อยสนใจผู้หญิงสักเท่าไหร่อ่ะ พี่อ่ะอยากจะบอกน้องว่าพี่เนี่ยชอบผู้ชายนะ พี่เป็นสายลับน่ะ
อะไรนะคะ โอ้ไม่ ฉันจะฆ่าผู้ชายในโรงเรียนนี้ให้หมดทุกคนเลย <laughs>